อำนวยการสร้างโดยเฉินหลง
ที่นี่ คือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง และจะเป็นจุดสิ้นสุดของทุกอย่างด้วย
วังจือจงจำให้ดี ยิ้มเข้าไว้จึงจะรอด
ถังฟั่นเป็นผู้พิพากษา สืบคดีจับนักโทษคืองานของเขา
กวงชวน
ปิดทางออกทุกด้าน อย่าให้ใครรอดไปได้
ลาภยศสรรเสริญล้วนแล้วต้องเสียง
ช้าๆได้พร้าเล่มงาม
ค้าขายครั้งใหญ่ย่อมต้องเคลื่อนไหวใหญ่
คดีซับซ้อนขึ้น เหตุใดถึงต้องทำเรื่องโหดเหี้ยมเช่นนี้ด้วย
เจ้าคือเบาะแสเดียวของเรื่องนี้
เมื่อเป็นเช่นนี้ข้าจะซ้อนแผน เจ้ารู้ความจริงอยู่แล้วทำไมกลับขาวให้เป็นดำ
นี่คือปัญหา
ใต้หล้านี้ หากกล่าวถึงความเป็นเลิศ ก็มีเพียงฝ่าบาท
หมากกระดานนี้เจ้ากับข้าต้องร่วมมือกันจึงจะแก้ได้
สิ่งที่เขาต้องการหากข้าให้ไม่ได้ ก็อย่าเก็บเขาเอาไว้
ถังฟั่นต้องตาย
ถังฟั่น
ข้ารู้แล้ว
กวนหง ฟู่เมิ่งป๋อ หลิวเย่าหยวน เจียจิ้งเหวิน ลี่ลี่ชวิน หวังเม่าเล่ย จากบทประพันธ์ของเมิ่งซีสือ
ถังฟั่นเจ้าเป็นใครกันแน่
เฮ่อหนันหวงหยางเตี้ยนเถียนเมาอี้ไช่เหิงจางป๋อเจียฟานซือฉี่ รัชศกเฉิงฮว่าปีที่สิบสี่
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม นำจุดเด่นของวัตถุดิบ ประสานรวมเป็นหนึ่งจนกลายเป็นอาหารที่โดดเด่น เลิศรสในใต้ล่า